ครับเจอแล้วต้นกล้วยหนึ่งต้น จะมาแกง ไก่ใส่หยวกกล้วยครับ ต้นนี้กำลังดีอันนี้ อันนี้จะเล็กไป อ่า ต้นนี้นะครับกำลังดีเลยครับ นี่ก็กำลังต้มขนุนอยู่ ไว้ทำซุปครับซุปขนุน ก็ได้ต้นกล้วยต้นหนึ่งเอาต้นนี้แล้วกัน แกงไก่ใส่หยวกกล้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูแล้วกัน จะออกมาแบบไหน หวานน้ำกะทิ โอเคครับ อ่าหลังจากที่หน้าตาเราตัดต้นกล้วยมาก็จะเป็นแบบนี้ ได้แค่นี้แหละครับ นี่ต้นเดียวไม่พอต้องสองต้นสองต้นเล็กก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาล้างน้ำใส่เกลือ แล้วก็มาหั่นกันจะได้ไม่ดำนะครับ ก็พอได้แกงอยู่นะครับขนาดนี้ ถ้าตรงไหนแก่ๆตรงไหนแก่ๆแล้วเอาออกเอาส่วนที่อ่อนๆอ่าประมาณนี้นะครับ มือดำเลยครับเนี่ยตัดมา ยางมันครับยางดำทำให้มือดำเลย โอเค เดี๋ยวแช่น้ำเราใส่เกลือหน่อยเพื่อไม่ให้มัน ดำ โอเคนะครับรอสักครู่ ครับ ตัดมาแล้วครับกล้วยก็เดี๋ยวจะมาหั่นดู ก็ตอนนี้แช่น้ำเกลืออยู่ครับสักพักหนึ่งให้น้ำเกลือมันเขาไม่ให้มันดำ จ๋า อ่าอ่านเป็นลูก อ่าเดี๋ยวเรามาหั่นกันเนาะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเฮ้ยโอ้ พอได้แกง ตรงนี้ก็จะเป็นหัวเหนาของของกล้วยเลยครับมันอ่อนอยู่สามารถเอามาแกงได้ครับมันแข็งอยู่ ต้นกล้วยต้นมันเล็กครับต้นไม่ใหญ่ต้นอ่อน แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นชิ้น <laughs> บายสีอ่ะลูกสาวมา หนู นั่งก่อนนะจ๊ะนั่งก่อนจ้ะนั่งก่อนจ้ะ
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆลูกค่่ะ
คะอืม
เอาบายสี
โอเคนะครับเดี๋ยวหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวมาบอก อ่าครับ ตอนนี้หยวกกล้วยก็ถูกปั่นใยออกนะครับอืมโดยลูกสาวปั่นยันปั่นลูกปั่นปั่น ปั่นเอาใยออกลูกปั่นปั่น กล้วยมันจะมีใยอยู่นะครับเราต้องปั่นใยออกให้หมดให้หมดก่อน ครับเวลาแกงแล้วมันจะได้ไม่เป็นเส้น จับกันแล้วจะเหนียวด้วยนะครับ ใยกล้วย อ่า อ่า ปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยว ต้มน้ำแกงเลยนะครับ เคี่ยวกะทิก่อน โอเค bye bye ก่อนลูก bye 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 ก่อนยิ้มก่อนเร็ว bye bye ก่อน bye ก่อน
ไป
<laughs> bye ครับเพื่อนๆ หลังจากเคี่ยวน้ำแกง น้ำกะทิเดือดๆแล้วเอาพริกแกงใส่เข้าไปนะครับ พอพริกแกงเข้ากันแล้วก็เอาเนื้อไก่ใส่เข้าไป เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะครับ น้ำเดือด น้ำเดือดดีๆให้ไก่สุกดีๆครับ แล้วก็นำนี่ครับ หยวกกล้วยที่เราหั่นมาแล้ว ปั่นใยออกมาแล้ว ใส่ลงไปอีกทีหนึ่ง
เอาน้ำหนูน้ำหนู
จ๋าอะไรตุ๊ก
เอาน้ำหนู
อือฮึ อ่าเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ
เอาน้ำ
สักครู่
ป้าน้ำ
พอน้ำแกงเดือดเดี๋ยวเราเอา
หนู เอาน้ำน้ำน้ำหนู
หยวกกล้วยใส่ลงไป อืม เดี๋ยวเพื่อนๆรอสักครู่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆ ตัวนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ มันก็จะใส่นี่ครับหยวกกล้วย แช่น้ำเกลือ ลงไป ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ไปเยอะ อืม กินได้หลายมื้อครับ เราก็ตักไปแช่ตู้เย็นไว้ เพราะของมันเป็นกะทิ แล้วก็นำมาอุ่นใหม่ นะครับกล้วย
ดาวเย็น
เดี๋ยวน้ำเดือดอีกทีเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะครับ กับใบแมงลัก อืม ตบท้าย ให้สุกสมบูรณ์แบบก่อนนะ กลิ่นก็จะหอมออก
เต่าเต่าเต่าใส่รถแต๊กแต๊ก
นี่เราตั้งไฟอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวน้ำ น้ำความหวานของ ของหยวกกล้วยก็จะออกนะครับ จะออกหวานๆเลยนะครับ หยวกกล้วยมันหวานอยู่แล้วครับ ตอนนี้เรา แช่น้ำเกลืออยู่เพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะนะครับ แช่น้ำเกลืออยู่ก็จะมีความเค็มอยู่นิดๆ พริกแกงก็จะเค็มนิดๆอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วชิมดูก่อนนะครับ ค่อย ค่อยใส่น้ำปลาปรุงรสอีกทีหนึ่ง อืม โอเค เราใส่หมดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ อืม ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ค่อยมาดูกันใหม่
ร้องเพลง
ครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ น้ำแกงเดือดแล้ว ก็หยวกกล้วยก็จะเปื่อยแล้ว แล้วก็ต้องใส่ใบแมงลักครับโรยหน้าไป ใบแมงลักครับใบมะกรูดใส่ไปครับ ให้กลิ่นหอมๆอืม โอเค ใส่เข้าไป โอเคถึงขั้นตอนเรียบร้อยแล้วครับ ปิดสักครู่ครับปิดสักครู่อ่า แล้วปิดแก๊สครับ กึ๊บอ่ารอตักมันนะครับ ครับเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ตักมาก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ แกงไก่ใส่หยวกกล้วยอ่าก็จะประมาณนี้นะ ก็ร้อนๆอยู่นะครับร้อนๆอยู่ โอเคไหนเพื่อนๆก็ลองทำดูครับเพื่อนๆที่เวียดนามก็ทำกันได้นะครับ ต้นกล้วยก็น่าจะมีเยอะอยู่เป็นป่าอยู่ <laughs> โอเคตามตลาดนัดก็น่าจะมีขายนะครับ อืมโอเคมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าแกงหยวกกล้วยใส่ไก่ ไก่บ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะออกเผ็ดนิดหน่อยเพราะใส่พริกแกงเยอะแล้วแต่คนชอบครับใส่พริกแกงน้อยก็เผ็ดน้อยพริกแกงเยอะก็ เผ็ดเยอะโอเคมีแค่นี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ชิมดูก่อน อืม กินกับข้าวร้อนๆครับโอเคเลย ที่เห็นผมตรงนี้ก็คือช่วงนี้โควิดไปหาร้านตัดผมไม่ได้ก็ตัดเองครับก็ได้ประมาณนี้ อืมพอดีให้อา ข้างบ้านเขาตัดให้ <laughs> ได้ประมาณนี้ครับ หาร้านตัดผมไม่มีเลยครับที่ประเทศไทย ช่วงนี้จังหวัดระยอง อ่าเขาเรียกอะไร เคอร์ฟิว ล็อกดาวน์ก็ร้านตัดผมก็จะปิดอยู่ ก็ต้องต้องตัดเอง <laughs> ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆลองมาทำดูนะครับ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ถ้ามี หยวกกล้วย ข้าวร้อนๆ โอเคเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่